อัปเดตการจ่ายเงินค่าบทความ True ID intrend ทุกคนต้องรู้ค่ะ
กดติดตาม กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ
สำหรับหลาย ๆ ท่านนะคะที่มีประสบการณ์การเขียน True ID intrend หรือมือใหม่ที่เริ่มมาศึกษานะคะ อาจจะเคยชินกับการที่ True ID Intrend นะคะ จ่ายเงินหลังจากโพสต์ขึ้นบนแพลตฟอร์มค่ะ แต่ตั้งแต่วันที่ 11 มิถุนายนเป็นต้นมานะคะ กติกาการจ่ายเงินได้เปลี่ยนแปลงไปแล้วค่ะ นั่นคือเมื่อไหร่ก็ตามนะคะที่บทความนั้นค่ะได้โพสต์ขึ้นแพลตฟอร์มนะคะ การจ่ายเงิน 100 บาทค่ะ จะทำได้ก็ต่อเมื่อยอดวิวครบ 500 วิวค่ะ ซึ่งตรงนี้นะคะหลายๆท่านก็อาจจะสงสัยว่าแล้วจะทำยังไงนะคะ ถึงจะได้ 500 วิวนะคะ เพื่อที่จะได้เงิน 100 บาทค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ หลายคนอาจจะมีประสบการณ์นะคะว่าการที่จะเขียนบนบทความ True ID intrend นะค่อนข้างที่จะอนุมัติยาก แต่หลังจากที่เปลี่ยนกติกานี้นะคะทำให้การตรวจงานนะรวดเร็วขึ้นนะคะ แล้วก็บทความผ่านและโพสต์ได้ง่ายเลย ซึ่งบางบทความของใจ๋นะคะ ยื่นไปตอนประมาณเที่ยงคืนค่ะ 9 โมงเช้าก็อนุมัติ แล้วก็ได้รับการโพสต์เลยล่ะค่ะ ซึ่งเร็วมากๆเลยคำถามถัดมานะคะ ทุกคนก็อยากจะรู้ว่าอ้าวแล้วอย่างเงี้ยจะได้ 500 วิวกันยังไงนะคะ เพราะน้องๆหลายคนค่ะ ก็คอมเมนต์นะคะ มาถามใจ๋ว่าพี่สอนวิธีการแชร์สักหน่อยหนึ่งนะคะ ใจ๋ขอแนะนำตามนี้ค่ะ ซึ่งสิ่งนี้นะคะก็เป็นสิ่งที่ทาง True ID Intrend แนะนำเช่นกันค่ะหนึ่งเลยนะคะ ก่อนที่เราจะเขียนเรื่องอะไรค่ะ ให้เราดูกระแสของผู้ที่อ่านก่อนนิดนึงนะคะ อาจจะไป search ตาม Google หรือเป็นเครื่องมือการ search ก็ได้นะคะ 2 ใช้ keyword นั้นๆค่ะ มาตั้งชื่อเรื่องค่ะ และ 3 ค่ะ หลังจากบทความอนุมัติแล้วนะคะ ก็ให้แชร์ไปในหน้า Facebook นะคะโซเชียลเน็ตเวิร์กของตัวเองนะคะ อย่างเช่น IG หรือจะไปลงพันทิปนะคะ เพื่อให้ได้ยอดวิวเพิ่มมากขึ้นค่ะ และสำหรับหลายๆคนนะคะที่สงสัยว่าแล้วจะไปหาความรู้เพิ่มเติมได้อย่างไรนะคะ ตอนนี้ค่ะในแพลตฟอร์มนักเขียนของ True ID Intrend นะคะ ก็มีตัวอย่างนะคะ บทความดีๆ ในการแนะนำในการเขียนและเพิ่มยอดวิว ยังไงก็ตามเดี๋ยวพี่ใจ๋นะคะ จะทำให้ดูคลิปหน้าค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ